สวัสดีครับ ผมโทนะครับ จาก Mentagram ครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยโทเนี่ยจะมาทำคลิป Unbox เจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Roidmi ซี วัน Air นะครับ สำหรับ ซี วัน Air เนี่ยเขาเป็นตัวเริ่มต้นเลยของแบรนด์ Roidmi ครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะเป็นที่ต่อนะครับ เพิ่มความยาวของเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Roidmi ซี วัน Air ครับ ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นตัวเครื่องนะครับของเจ้าตัว Roidmi ซี วัน Air ครับ ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นหัวปรับแบบแบนนะครับ ใช้สำหรับเวลาเราอยากจะดูดฝุ่นตามซอกโซฟาหรือที่แคบๆนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น ที่ติดกับกำแพงครับ ซึ่งจะทำให้เจ้าตัว Roidmi ซี วัน Air ของเราเนี่ยสามารถแขวนอยู่บนกำแพงได้ครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นแปรงแบบอเนกประสงค์ครับ เอาไว้สำหรับทำความสะอาดเจ้าเครื่อง Roidmi ซี วัน Air ของเราครับ สำหรับชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นแปรงหลักนะครับของเจ้าตัว Roidmi ซี วัน Air ครับ จะเป็น roller แบบนุ่มๆนะครับทำให้ลดการติดพันไปได้เยอะเลยครับ และชิ้นสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ครับสำหรับชาร์จไฟนั่นเองครับ สำหรับเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Roidmi ซี วัน Air นะครับ จะมาพร้อมกับราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มาพร้อมกับประกันเนี่ย สอง ปี มอเตอร์อีก ห้า ปีเลยครับ